กราบเรียนท่าน ประธานวุฒิสภาที่เคารพกับผมเฉลาพวงมาลัยสมาชิกวุฒิสภา ผมขออภิปรายการรายงานผลการปฏิบัติงานของเจ้าพนักงานปปส.ในการปราบปรามยาเสพติด ประจำปี 2557 และประจำปี 2563 ผมให้กำลังใจ เจ้าพนักงานปปส.นะครับในส่วนนี้ เพราะว่าการทำงานแต่ละที่ทั่วประเทศ ขณะนี้ลงข่าวและสื่อก็ออกข่าวเยอะเหลือเกิน ว่า พี่น้องประชาชนนะครับ แต่ละจังหวัด จะออกข่าวเรื่องยาเสพติดทุกวัน ในส่วนนี้ ทำอย่างไรพวกเรา นะครับ จะทำให้ปปส.จะได้มีข้อมูล เพราะฉะนั้น ขอเรียนพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ขอให้ช่วยการทำงานกับปปส.ในส่วนนี้ ถ้าทางปปส.จะปฏิบัติหน้าที่แต่เพียงหน่วยงานเดียว ไม่มีทางแล้วครับประเทศไทย ยาเสพติดไม่หมดไปแล้วครับท่านประธาน ผมมีประเด็นข้อสังเกตดังนี้ท่านประธาน ข้อหนึ่ง อำนาจของปปส.ในการปราบปรามยาเสพติดมาตรา 14 วรรคท้าย การรายงาน 6 มาตรการในส่วนนี้ผมขอไม่อภิปรายในส่วนนี้เพราะสมาชิกผู้ทรงเกียรติท่านอื่นได้อภิปรายไปแล้ว ผมเป็นประเด็นที่2เจ้าพนักงานปปส.ที่ได้รับการทำความผิดทางอาญา ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2557 และ พ.ศ. 2558 ปี พ.ศ. 2563 ผมอยากรู้ครับ ว่าเจ้าพนักงานปปส.เนี่ย ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด แล้วก็ ถูก ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไล่ออกในส่วนนี้ ผมฝากถึงท่านประธานถึง ทางปปส.ช่วยดู ผู้ใต้บังคับบัญชา ในฐานะขออภัยที่เอ่ยนามท่านมานะรองเลขา เป็นผู้ดูแลในส่วนนี้ แล้วก็นำเสนอมารายงานวันนี้ ให้ติดตาม ในเรื่องนี้ เรื่องที่3ปปส.รายงานประจำปีพ.ศ. 2563 คณะรัฐมนตรีรับ การปราบปรามยาเสพติดในส่วนนี้ ถ้ารายงานรัฐมนตรีแล้ว รัฐมนตรีก็ ควรต้องดำเนินการต่อ อยากถามว่าปปส.ดำเนินการอย่างไรในส่วนนี้ สุดท้ายครับ ท่านประธานครับ ผมฝากความหวัง ถึงท่านประธานถึงคณะกรรมการปปส.ทำอย่างไร ให้ยาเสพติด ให้หมดไป ฝากจังหวัดราชบุรีครับ ยาเสพติดเยอะเหลือเกิน ที่บ้านผมครับ มีแต่ยาเสพติด ผมกลับไปบ้านผมไม่สบายใจในส่วนนี้ ทำไม ทางปปส.ถึงไม่เข้ามาดำเนินการ ผมอยู่ราชบุรีอำเภอปากท่อ ไม่เห็นมีปปส.ท่านใดเข้าไปดูแลในส่วนนี้ ฝาก มันมีผลประโยชน์อะไร หรือยังไงผมก็ถามประเด็นที่สองว่าเนี่ย เมื่อทางปปส.มีโทษแล้วทำอย่างไร เราจะได้รู้ว่านะครับ ให้ถูกไล่ออกหรืออย่างไรในส่วนนี้ มีแต่ข่าวข่าวว่า พี่น้องประชาชนก็ได้มารายงานสว.เฉลาว่า เจ้าพนักงาน รับสินบน แล้วก็ อะไรหลายๆเรื่องในส่วนนี้ แล้วก่อนที่ เจ้าพนักงานตำรวจจะเข้ามาล้อมจับ เชื่อไหมครับท่านประธาน เขารู้ตัวหมดแล้วท่านประธาน ยาเสพติด ตั้งแต่ผมอยู่บ้านเนี่ย เดี๋ยวนี้เม็ดละ20 บาทครับ ผมทำอะไรไม่ได้ท่านประธาน แล้วให้ผมทำยังไงในส่วนนี้ เมื่อข้าราชการที่มีส่วนเกี่ยวข้องอ่ะ ไม่กวดขันเพราะฉะนั้นในส่วนนี้คิดว่าข้าราชการในตัวดีครับ รับสินบน ในส่วนนี้ ขอบคุณท่านประธานครับ